ครับเรากำลังจะขึ้นกระเช้านะครับ ropeway เพื่อขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เป็นลานข้างล่าง เราเดินขึ้นมาข้างบน ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะครับ เนี่ย นี่เขาแบกของไป เนี่ยเรากำลังจะมาขึ้นกระเช้าครับ
นั่งเลยครับ นั่งเลยครับ
ครับ
Thank you.
รถฉี่
อัตโนมัติ
เราไป
ตอนนี้เราขึ้นกระเช้าไป ข้างไหนนะ โซลังว่ะ
Solang Valley.
เราขึ้นไปโซลังไปเลยมีเบลอะไรนะ viewpoint มีอะไรบ้าง
Viewpoint Solang Valley โรตา
บรรยากาศ
อากาศข้างล่าง ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้ว โอเค ใช้ได้ใช้ได้ รู้สึกนี่ adventure กว่าที่เราไป บาซูนะ
ซิซู
ที่สู้ ไม่ใช่ที่เราไปบา สลัมสลาบาซูอะไรนะขึ้นไป เนี่ยเรากำลังเดินทางด้วยกระเช้านะครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอเคนะคุณมนูนเจ๋งมาก พูดพูดพูด very good เมื่อกี้นะ ไอ้ผู้หญิงมัน ชวนซื้อของอะไรมันพูดมาผมก็พูดกลับกับมัน ผมก็พูดพูดมันก็พูดผมก็พูดสักพักหนึ่งมันหนีไปเลย มันฟังผมไม่รู้เรื่อง
เสียดายมันไม่ได้อัดวิดีโอ
ผมไปเจอเนี่ยพวกเนี้ยมาขายของเนี่ย เราต้องตอบกับมันนะเราอย่าไปเงียบถ้าเงียบมันยิ่งตื้อ แต่เราพูดมาเยอะๆปุ๊บมันหนีเลยมันคงพูดในใจมันพูดเหี้ยอะไรวะ
You don't say anything about
ได้ผลนะ
video.
มันงงเลยมันเลิกตื้อเราเลย ไม่กันนึกเรามาข่มคนบ้า ตื้อไม่หยุด ซื้อแว่นตากันซื้อไปทำไมแว่นตา
นู่นไงเขานั่งพารามอเตอร์ไปชม
นี่ครับเรากำลังขึ้นวิวแต่วิวไม่เห็นมีอะไรเลย
คือถ้าเป็นช่วงที่มี snow เนี่ยก็จะ
โอ้เห็นบ้านแล้วครับเดี๋ยว
เห็นบ้าน
This year ไม่มี snow.
ขยายเลย 10เลยขยาย10
Open for นู่นเลย
ไหนอะบ้านไปไหนล่ะ
นี่คงเป็น hotel ใช่ไหม
นี่เจอบ้านแล้ว
มานู hotel ป่ะ
No, this village.
นี่ valley
คนอยู่
นี่ฮะเป็นบ้านนะ ครับ
People have farming, have land.
เห็นไหม
Apple
ขยาย10 เท่า
farming.
ไร่แอปเปิลเป็นไร่แอปเปิล
บ้าน
This all plain land apple farm. But now dry season looking better.
มาช่วง เดือนสิงหานะแอปเปิลโอ้โห
อ๋อ
ที่ต้นไม้แบบแห้งๆนะ
ใช่ใช่ใช่
This all apple.
ขึ้นมาถึงข้าง บนแล้วนะครับ
If you come in August, โอ้แดงสวยมาก green all สีเขียวแล้วก็แดง
แต่มันก็จะอากาศที่อื่นมันก็จะไม่เย็นสบายไงอย่างมันอย่างอเมริกาก็จะร้อน
ข้างหลังก็เป็นบรรยากาศเขานะครับ เป็นเทือกเขาหิมาลัยที่มีหิมะ ปกคลุมบนยอดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
สูงสูงเท่าภูเขาแล้ว
เนี่ย adventure เขาเนี่ย ชมวิว
เป็น adventure นะครับเราจะไปพาลา อย่างแบบนี้นะพาลานะครับ
อันนี้ต้องมีคนบังคับคู่ด้วยป่ะครับ
แล้วล่อนลงมาครับ เราบังคับเองสองคนผัวเมีย กอดกันแล้วก็บังคับ ก็เหมือนหมอท็อปอะที่เขาไปเล่นที่นิวซีแลนด์นะ